สวัสดีค่ะท่านผู้ชมนะคะ สวัสดี FC ทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่ช่องเจ๊ตังคนภูไทยนะคะ เจ๊ตังพารวยนะคะอ่าเมื่อนี้นะคะ พี่น้องเดินทางมาที่เทวาลัยทรัพย์นาคินนะคะ อันนี้ก็คือทางเขาเทวาลัยนะคะท่านผู้ชมใกล้ๆกับเอ่อสวนสวนสงฆ์ของปูศิลาเนาะนะคะอ่ะมากับ บุญธรรมว่าจะไดก็เว้าสู่ FC ฟังแหน่
สวัสดีครับสวัสดี
ว่าจังไดเกาะ
ก็จะมาแก้บน เพราะว่าให้เว้าไว้กับเพิ่นนะกับกุมารกับปู่ฤาษีประมาณนี้นะ
แก้บน ค่ะบอกว่า
ถ้าถ้าเลขมันออกตัวนี้จะเสียไก่มาถวายคู่หนึงก็บอกเพิ่นไว้
ค่ะ
แต่ว่าก็ขอขอบคุณ FC เด้อเมื่อวานนี้
เพิ่นโทรหาบ่
เพิ่นโทรหาบุญธรรมไม่แก้บนเนี่ยเพื่อมาขอต่องวดกับเพิ่นเพื่อเพิ่นให้อีก มันเข้าสองหนึ่งครับ มันเข้าสองหนึ่ง
อืม
จริงๆอ่ะจุดถูกได้ก็ห้าโอ้ยสองห้าหนึ่งมันสองห้าหนึ่งถ้าตัดเลน
สองห้าหนึ่ง
ถ้าถ้าตัดเลนสองตัวมันจะเป็นสองหนึ่งหนึ่งสองห้าหนึ่งหนึ่งห้าสองห้าห้าสอง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
พอดีมันเข่าสองหนึ่งก็เลย ตามว่าจา ตามที่รับปากคนไว้ถามมันเข่าตัวใดตัวหนึ่งจะมาแก้บนกับบ่มีหยังครับก็มีน้ำแดงมีไก่คู่หนึ่งนะครับ มาให้กุมารทองใช่ไหมเพิ่นมักเด่นไก่เด่นหยังใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ อ่ะสรุปแล้วเดี๋ยวเรา
เดี๋ยวไป
มาถึงแล้วนะคะ
มาขอเพิ่นตองวดน้ำกัน เดี๋ยวจะไปจุดถูกให้นะครับ
ขอเพิ่น ขอเพิ่นงวดนี้เนาะ
แม่นงวดมันวันที่หนึ่งสิงหานี่แหละใกล้ๆจะฮอดนี่แหละ
ค่ะ ไปพี่น้อง
มาแก่บนน้ำมาขอตองวดพร้อม
ทุกๆพระองค์เนาะอ่ะใครที่ไม่ได้เอ่อ ยังไม่เคยเดินทางมานะคะ ก็ยกมือสาธุเอาเด้อพี่น้องค่ะ สาธุสาธุสาธุนะคะ ทุกๆพระองค์เนาะอืมอืมนี่นะคะท่านผู้ชม องค์ปู่องค์ย่านะคะท่านผู้ชมอ่ะไปท่านผู้ชมค่ะไปคุณแม่โอ้คุณแม่เพิ่นเอาอันน้ำให้คุณแม่ขอบคุณค่ะ
จ้า
มานี่นั่นแม่บ้านดวงเฮงเพิ่นบ่อยู่นะคะ ก็เลยให้คุณแม่เพิ่นพาเขามาหาไอ้ไข่นะคะ แม่เป็นจะไดแต่ละงวดคือว่าหมานอยู่เด้เนาะ
อัน
คุณแม่หมานบ่
แม่การ
ได้อยู่เบิ่นบ่
สองหวดแล้วแม่บ่เข้าแต่ว่าไอ้ของจานยุทธเราเข้าอยู่เดะ
โอ้อันเลขสูตรเพิ่นบ่แม่
เราได้อยู่เดะ จ้าเพิ่นได้อยู่
เพิ่นเลขสูตรเพิ่นเขาตัวใดแม่
ไอ้ส่วนมากเราบ่ซื้อแต่เราสิให้แฟนเราซื้อ
อืมให้เจ้เพิ่นซื้อแม่นบ่ค่ะ
จ้า แม่นค่ะ
เพิ่นเพิ่นบ่ซื้ออยู่แล้วอาจารย์เนาะ
ค่ะ
สาธุ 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 เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ แม่นแม่นๆเด้อลูกมือนี่เด้อเพิ่นมาเพิ่นเอา มาถวายอีกแล้วน้ำแดงเด้อ
ห้าหนาเอาสอยทองแล้วแม่เนาะ
แม่นค่ะ
ค่ะ แม่นให้ถามแหน่จ้ะปกติมีคนเคยมาขอแล้วได้โชคนำเพิ่นอยู่บ่จ้ะ
ได้จ้านี่เลยค่ะ
อ๋อ อันนี้บ่คะแม่
อัน แมนค่ะ
เพิ่นขอหยังแม่
นี่นี่ เพิ่นขอเพิ่นขอโชคขอนั่นน้ำขอโชคขอลาภน้ำเล่านี่ล่ะจ้าแต่ว่าเพิ่นก็ผู้ใดได้สมมุ่งมาตรปรารถนาบางคนก็ได้สามตัวบางคนก็ได้สองตัวสิไหมค่ะ
ค่ะ ค่ะ
วันนี้เพิ่นก็ซื้อมาให้
อืม
จ้า
ถ้าได้เพิ่นก็สิซื้อมาให้
ค่ะ
ตามที่เว้าไว้
ซื้อใส่สอยซื้อจ้าซื้อเดทซื้อหยังก็แล้ว แต่เฮาสิบุญแหมค่ะ
อืม แต่ว่าคุณแม่ดวงเฮงที่เพิ่นอยู่น่ะเพิ่นว่าเพิ่นถูกทุกงวดเดะ
จ้า
แม่นอยู่บ่แม่
แม่นพี่สาว
อ๋อพี่สาวแม่บ่
จ้าแม่น
ป๊า
อันนี้ก็
ด
แม่ก็เป็นลูกลูกชายแม่นะจานยุทธ
อ๋อบ่คะ
ค่ะ
โอ้
จานยุทธเป็นลูกชายแม่
เจ๊ตังก็บ่รู้เนาะเป็นลูกชายคุณแม่นะคะท่านผู้ชม
ก็โชคดีนะครับ มาเจอคุณแม่ของอาจารย์ยุทธพลนะครับ
คุณแม่เพิ่น
ก็เป็นปู่ฤาษีนะครับศักดิ์สิทธิ์มาก
พามานะคะ พี่น้องนะคะ
ค่ะ
ก็พอดีนี่พี่น้องค่ะ ผู้ใดที่เขามาติดตามรับชมฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ สถานที่แม่บอกสถานที่กับ FC นะคะแม่ค่ะ
อ๋อค่ะ
เดี๋ยวเด้อโปรแจกมาทางนี้ก่อน สถานที่ค่ะแม่
สถานสถานที่เนาะค่ะเนาะ
ค่ะ
เป็นเทวาลัยทรัพย์นาคินเนอะค่ะ
ค่ะ
ปากหมุดเข้ามาเลยจ้าจ้ะ
อยู่บ้านนี่ก็แม่
บ้านแจเปะ
บ้านแกเปะนะครับ
ค่ะบ้านแจเปะตำบลเชิงเครือ
ครับ
อำเภอเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์เฮานี่แหละค่ะ
ครับ
ค่ะ แม่มีเบอร์โทรป่ะจ้ะเผื่อ FC เพิ่นอยากถามแม่เด้
เอาเบอร์โทรของอาจารย์ก็ได้นะครับ
อ่ะอ่ะเบอร์โทรอีแม่มุ้ยเบอร์โทรแม่ยังเกาะแม่จำบ่ได้เลยบัด
เผื่อ FC เพิ่นอยากมาเพิ่นเห็นในคลิปมีแต่คนอยากมาแม่จ้ะ
จ้าศูนย์เก้าสองห้ายังห้าสองเจ็ดแล้วก็สองเก้าสี่แปดค่ะ
ศูนย์เก้าสองห้าสี่เจ็ดสองเก้าศูนย์แปด
จ้า ค่ะ
ห้าสองเจ็ด
ห้าสองเจ็ด
อ่าค่ะ เดี๋ยวจังไดถ้าเอฟแอดมินน่ะก็จดเบอร์โทรแหน่เถอะเพราะว่า FC เพิ่นเบิ่งเพิ่นอยากมาไหว้ปู่อยู่นะคะ
ค่ะแมนค่ะ
แล้วก็อยากมาขอเพิ่นว่า ก็เลย
นี่แหละค่ะ
บางคนอาจจะมาบ่ถูกเนาะค่ะเนาะ
ผู้ใดมาขอก็ได้สมมุ่งมาตรปรารถนาให้ใคร
ครับ
จ้านี่
บุญธรรมมา
แม่นดี
มีใส่
ขอเทื่อแรก
นะครับ
สอยค่ะแม่น
ก็ได้อีหลีตัวนี้เนาะ
จ้าแม่น
ผมก็
อ๋อ
มาขอครั้งแรกเพิ่นก็ให้โชค
จ้า
แต่เสียดายเนาะได้หน่อยโพด
สามตัว
เพิ่นฮะ
เลขท้ายสามตัวค่ะ
บอครับไอ้ลอตเตอรี่
เพิ่นได้สองหนึ่งแหม
โอ้สองหนึ่ง
ได้มันมีใบเดียวสองหนึ่งแม่
ผมจุดได้
โอ้จ้าจ้า
ก็เลยได้เท่านั้นแหม่ค่ะแม่
ค่ะ
เอางวดนี้ล่ะ แก้ตัวเนาะ
เอา
ว่าจังได
กะก็มาขอเพิ่นคือเก่าขอต่องวดกะขอให้หลายๆกว่าเก่านะครับเนาะ
ค่ะ จ้า
อ่ะบุญธรรมนำโชคนะคะอ่ะเฮ็ด
ครับ ให้คุณแม่และเพิ่นเป็นตัวแทนถวายให้แม่อะครับ
คุณแม่
โอ้ค่ะ
เอาว่าเป็นหยัง
กับกะบอกคุณใหม่กะอยากให้ไกล
เอาอันซื้อว่าจังไหนล่ะจ้าเดี๋ยว
บุญธรรมน้ำโชคครับ
ให้คุณแม่เฮ็ดให้ก็ได้ บอกว่าซื้อบุญธรรมนำโชค
จ้า เด้อไอ้ไข่เอ้ย บุญธรรมน้ำโชคเพิ่นมาถวายไก่สองคู่หนึ่งบ่ค่ะ
ครับ เพราะว่าบอกเพิ่นไว้
ค่ะ
ไก่คู่หนึ่งแล้วก็น้ำน้ำแดงสี่ขวดเนาะ
ครับ ครับ
ค่ะ
ค่ะบัดนี้เพิ่นสิมาขอไอ้ไข่อีกเด้บัดนี้
ค่ะ
ขอโชคอีกเด้บัดนี้ไข่
ขออนุญาต
เปิดให้เราก่อน
โอ้ มาขอครั้งแรกมันก็ให้เลย
จ้า
เอา FC หลายๆท่านนะครับ ที่ติดตามตัวเลขโชคลาภนะครับ ที่ตำหนักของอาจารย์ยุทธพลนะครับแต่รอติดตามนะครับได้แล้วคุณแม่เป็นจะนำสิ่งของถวายแล้วก็จะจุดธูปขอให้คือเก่านะครับ ขอต่องวดนะครับแต่เพิ่นศักดิ์สิทธิ์อีดีเด้อครับเด้อผู้ใดเว้าหยังไว้ก็มาแก้บนเลย
แต่ว่ายอมรับเนาะ เจ๊ตังก็เคยมาขอเพิ่นอยู่เดะตอนมาครั้งแรกแหมค่ะ แต่ว่าเราก็ขอในใจเนาะ เพราะว่าเราบ่ได้ขอเป็นอันโชคลาภแหมค่ะหาก่อน
อืม
ก็เลยมาหา
จุดธูปบอกเอา
มาเมื่อกี้แล้วมาจุดธูปขอเพิ่น
จ้า
ก็คือเรามีแนวขัดข้องอิหยังเราก็ตั้งจิตอธิษฐานขอนะแม่พี่น้องนะคะ จุดธูปนะคะงวดนี้ว่าจั่งใดบุญธรรมเจ้า เจ้าว่าจั่งใดงวดนี้
เพิ่นก็น่าจะให้คือเก่าอยู่มั่นใจ
เจ้าสิ งวดว่างหันเจ้าเอาแต่ลอตเตอรี่เนาะ
เอาแต่ลอตเตอรี่
เลยได้แค่ใบเดียวบัดนี้งวดนี้เด้
จนลืม FC จนได้มาโทรมาบอก <laughs> บุญธรรมเบายังไว้
บอกอันนี้
<laughs> อ่ะก็ได้
ไว้แช็กอยู่แสน
มาให้เพิ่นหน่อยด้วยครับเด้อนำมาถวายเพิ่นนะครับ
มาเดี๋ยวรอสักครู่นะคะท่านผู้ชม
เอาเลี้ยงเอามันใหญ่เด้อไอ้ไข่กุมารทองนี่ก็
เดี๋ยวรอดูตัวเลขโชคลาภนะคะ
ถุงเงินถุงทองบ่ครับอันนี้
ติดตาม
แม่น
ซื้อเพิ่น
ต่องวดนะคะท่าน
ถุงเงินถุง
อ๋อน้อง
ผู้ชม
ทองค่ะ
ถุงเงิน น้องถุงทอง
มีตัวตนหมดเลยค่ะ
ครับ
มี
คุณนะครับถุงเงิน
มีมีตัวตนเบิดแม่นบ่จ้ะแม่
แมนค่ะ
อันนี้ถุงทอง
เกิด ปาฏิหาริย์จั่งใดแม่
อ๋อปาฏิหาริย์เฮ็ดให้เห็นอยู่เด้วยค่ะ
คนมาเรียนน้ำอยู่บ่ครับ
ค่ะ
จ้า
เป็น
หยอกกันเล่นแซวสะแถวนี้
ครับ
อ๋อ แสดงว่ายามยามกลางวันรึยามกลางคืนแม่
ยามกลางคืนค่ะ
ยามกลางคืนบ้านเฮ็ดใหม่บัดนี้อยู่นี่เนาะ
ค่ะ
เปิดแอร์บัดนี้มันดึกบัดมันมีอายแม่นบ่
ครับ
อ่ะ เดี๋ยว
อายแล้วบัดทีนี้ ก็เลยรู้เมื่อขึ้นมาเดิกเดิก
ค่ะ
แนมไปข้างข้างเนาะ มันสิเป็นอายเนาะ
ค่ะ
มีแต่รอยมือเฮ็ดไว้จั่งซี้จั่งซี้
ค่ะ ห้อยมือเพิ่นนี่บ่
แม่น รอยมือเฮ็ดไว้เลย
ป๊าดขนลุกพี่น้องค่ะ
บัดนี้มันก็มี มันเป็นอันนั้นเนาะ เปิดแอร์ยามมื้อแลงมันก็มีเป็นคือหมอกนี่
ค่ะ อืม
มันก็มีแต่รอยมือ
แต่ก็เห็นห้อยมือเลย
แม่น
ไข่
ก็เลยเชื่อ
เห็นซุมื้อ
แก้บนให้ไข่เด้
เดี๋ยวนี้ยังเห็นบ่
อมีน้ำแดงมีไก่คู่หนึ่ง
เห็นแต่ว่าถ้ายามมื้อแลง ถ้ามานอน
อืม
ซื้อหยังก่อค่ะ
อยู่นี่
ค่ะ
บุญธรรมน้ำโชคครับ
บุญธรรมนำโชคจ้าเพิ่นมาแก้บนให้ไข่บัดนี้เพิ่นสิมาขอโชคลาภนำไอ้ไข่อีกเด้
นั่นอันที่จุดนั่นแฮ่งคัก
นี่บ่
บัดนี้ให้ไข่ให้เพิ่นเด้อให้สมซาสมลือฮอดไกลๆเลยเด้อบัดนี้เด้อเพิ่นน่ะสิจุดขอไอ้ไข่
เขามาเทื่อใดขนลุกเทื่อนั้นพี่น้อง
อะผู้เจ้าของเพิ่นไหมคะ
เลือกซะก่อน
โอ้บอกครับ
จก จกเอาเลยค่ะ
เจ้าจกซะก่อน
ขอโชคลาภนำเพิ่นน่ะ
สาธุเด้อไอ้ไข่
อธิษฐานขอเพิ่น
ก็ขอให้โชคดีคือเก่า ขอให้เขาสามตัวเด้อบัดนี้สิได้ตัวใหญ่กว่าเก่า
งวดวันที่หนึ่งเนาะค่ะเนาะ
สาธุ วันที่หนึ่งสิงหาเนี่ยครับรัฐบาลไทยนะครับ
จ้ะ
สาธุ
เปิดอะไรเปิดแลนออกมา
เอางวดวันที่หนึ่งเด้อไอ้ไข่บัดนี้
ครับอ่ะให้คุณแม่นะครับ ก็เป็นคุณแม่ของอาจารย์นะครับเพิ่นจะเป็นตัวแทนชุดให้นะครับ
อาจารย์ยุทธพลนะคะท่านผู้ชมอ่ะถือว่าเราโชคดีเนาะค่ะ คุณแม่เพิ่นอยู่แล้วก็ได้พาพี่น้องนะคะ เขามาเอ่อขอโชคลาภนะคะ กับไอ้ไข่นะคะ ถือว่าขอต่องวดเนาะบุญธรรมเนาะ
ขอต่อหวดก็เป็นเพื่อเป็นให้โชคเข้าอีกนะครับ
งวดแรกของวดแรกก็คือได้เลยเขาเลย
เขาเลย
ค่ะ
งวดที่สองเนาะค่ะ
แม่นค่ะแม่ อันนี้จะเป็นงวดที่สองนะคะ
พวกคนใจดีนะครับคนยิ้มไหม
ไข่เข้าใจ
ครับ
มันมักหนังกะติก
อืมนั่งสติกวะครับ
อืม
จ้าแม่น
ต้องซื้อหนังสติกมาได้เจ้า
ไข่แล้วมักหนังสติ๊กแล้วก็หมวก
อืม
หมวกทหาร ชุดทหารเพิ่นมัก
อ๋อ
จ้ะ
อ๋อ ถ้าเราสิซื้อมาก็คือเป็นชุดทหารแล้วก็ใส่หมวก
แม่นค่ะ
หนังสติ๊กพร้อมสิบ่แม่
แม่นค่ะ
อืม
แล้วมักหนังสติ๊ก
เอาให้คือเก่าเด้อแล้วจะเอามาถวายให้คือเก่านะถ้าเขาสามโต
โอ้ยไก่มางามแท้น้อ
งวดวันที่หนึ่งสิงหา
อืม
ชื่อหยังก็ว่าแต่
ชื่อหยังบุอาจารย์เว้าให้ฟังเจ๊ตังก็ลืมเพิ่นมีชื่อเพิ่นอยู่เด้เนาะแม่เนาะ
ซื้อหยังน้อจำบ่ได้ตอนนั้น จ้าแม่น
แต่กี้เลาเป็นองค์เป็นองค์สีดำ
ครับ
ค่ะ
วันนี้เป็นกลายเป็นทองบ่ครับอันนี้
แม่นเพิ่นเอาไปอั่น
โอ้คนเปลี่ยนสี
เอาไปเคลือบทองให้
อืม
อืม
เพิ่นก็บนว่าจั่งซั้นล่ะบนว่าคันว่าคันให้ถูกแล้วเพิ่นก็สิไปเคลือบทองเพิ่นสิไปเคลือบทอง
เคลือบทองให้เลย ต้องอาจารย์เล่าให้ฟังมื้อนั้นเล่าอยู่แอดมินก็ลืมคือกันพี่น้องจำบ่ได้บ่แม่นหยังดอกนะคะอ่ะเดี๋ยว
อ่ะ เลี้ยงให้มันใหญ่ๆคือเพิ่นเด้อเนี่ย เอามาให้แล้วไก่ เลี้ยงให้ใหญ่ๆซ้ำโตของ
เอา
โอ้ย
เพิ่นเพิ่น
ถ้างวดนี้เขาก็สิเป็นตัวใหญ่เนาะ
เสียเจ้าบัดนี้
หอยก็เลี้ยงให้ใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นตัว
อันนี้เพิ่นให้ซิวๆเบิ่งซะก่อนว่าสิมาอยู่บ่ถูกส่ำนี้นะก็ต้องมาเนาะค่ะเนาะตามสัจจวาจาที่เคยให้กับไอ้ไข่นะคะ แล้วก็น้องจุกเนาะค่ะเนาะจักชื่อไว้จั่งใดอันลืมแล้วพี่น้อง ต้องอาจารย์บอกเพิ่นจั่งรู้
ไปถามอาจารย์เรื่องชื่อหยังก่อน
แม่น
สิคิดออกแต่ว่าคิด
อ่านเล่านี่บ่
ฮะ
เจ็ดหนึ่งเก้าศูนย์
นั่นน่ะอาจารย์อาจารย์มาพอดี
เอ้า เจ็ดหนึ่งเก้าศูนย์บ่
จ้ะ
แมน
จานมาพอดีบ่อยู่
ใช่ โอ้ยขนลุกอีกแล้วข่อยสองเทื่อแล้วแหมเอาอีหลีได้นี่ สงสัยเพิ่นหายข่อยได้งวดว่างหันข่อยบ่ได้ซื้อเนาะ
คือ อืม
เพิ่นก็สิอยู่นี่แต่ว่าเราก็สิบ่เห็นซื่อๆ
อืม นั่นเห็นบ่
เรา
อืม
อีหลีได้แม่
บ่เห็นตัวเพิ่น
จ้ะ
ปกตินี่คือ ถ้าธรรมดาคือสิบ่ขนลุกพี่น้องเอ้ย
นี่อัน อันองค์มหาหิ้งตอนเพิ่นเอามา
เจ็ดหนึ่งมางามค่ะเทบัดนี้
ตอนเพิ่นเอา
เนาะครับเนาะ
ค่ะ
ให้ตัด
ฉันน่ะมักเลขรักหนึ่งในรอบนี้
แบบนั้น
แม่นบ่ค่ะคุณแม่
แม่น
เอาให้ตัดเอาแบบนี้
อะ สรุปตัวเลขนะคะท่านผู้ชม
แม่นมาอยู่บ่
เจ็ดหนึ่ง
ที่คุณแม่
อ้ายมาอยู่บ่
อืม
เจ็ดหนึ่งเก้าศูนย์
ต้องเราฝากให้อ้ายเพิ่นมาแล้วเราบ่ไปในเมืองหรอกไปซื้อของ
เอาเดี๋ยวก่อนเอามุ้ยเอานั่นมาไว้มาไว้แล้วบ่
อะไรออกมานี่คือว่า
ใช่เดี๋ยวเบิ่งถูกก่อน
เฮ็ดถุงเอาถุงนั้นมาแล้วบ่หั่น
เก้าศูนย์
ใส่นี่บ่ขออนุญาตเด้อ
ถุงเอาถุงนั้นน่ะมาไป
กล้องไฟใส่เนี่ย
เอาถุงนั้นมาห่อยไว้เดี๋ยวก่อนแล้วถุงนั้นมาไปมุ้ยไป
หนึ่งเก้า
อ่าท่านผู้ชมนะคะ ก็อันนี้จะเป็นตัวเลขนะคะ เลขยังบุญธรรม
เจ็ดหนึ่งเก้าศูนย์เพิ่นต้องให้สี่ตัว
เจ็ด หนึ่งเก้าศูนย์เด้อพี่น้องค่ะ
ครับ
เพิ่นว่าเจ็ดหนึ่งเก้าศูนย์
มันเป็นเป็นให้รัฐบาลลาวว่าต้องมาสี่ตัวครับแก
งามแต่
คุณแม่เห็นเป็นตัวใดจ้าคุณแม่เห็นเป็นตัวไหนคะฮะ
เบิ่งจังหนึ่งก็เป็นหกเบิ่งจังหนึ่งก็เป็น
แม่ก็ไปเบิ่งธูปติล่ะ
เป็นสามเบิ่งจังหนึ่งก็เป็นห้าเด้อตัวที่
อะเอา
ตัวที่สามบอกครับเป็นปริศนาอยู่
สามน่ะ แมน
เอาที่คุณแม่เห็น
แม่นบ่
แมน
ชัดๆเลยค่ะ บอก FC นะจ๊ะ
เอาไปเบิ่งใหม่กันนะครับ
เบิ่งงานอีกกันดู
อะคุณแม่ดูใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะท่านผู้ชม
ฉันมาเป็นสาม
สามแม่นบ่
สาม ตัวใดแน่แม่
แมน ตัวตัวที่สามนี่ค่ะนี่นี่
เอาอ่านมาสี่ตัวเลยแม่
เจ็ดหนึ่งสามศูนย์
อ่าน
เจ็ดหนึ่งสามศูนย์
คุณแม่บอกว่าเจ็ดหนึ่งสามศูนย์นะคะท่านผู้ชม
คุณแม่เป็นเห็นเป็นเจ็ดหนึ่งสามศูนย์นะครับ
บุญธรรมเขียนให้หน่อย
เจ็ดหนึ่งสามศูนย์นะครับ แต่ว่า
อเพิ่มใส่ไปสามศูนย์
อ่า เพิ่มขึ้น
เพราะว่า
สามศูนย์
ไปอีกเนาะครับเนาะ
ค่ะ
ค่ะคือมันคือสิออกอยู่ที่หัน
อะ เนาะ
สามศูนย์
แต่ว่ามันเห็นอย่างสั่นอีหลีเนาะเฮาก็เว้าตามที่เฮาเห็นเนาะแม่เนาะ
จ้าแม่น ค่ะ
อะ
มันแล้วแต่ผู้เห็น
อะพี่น้องคะผู้ใดที่เขามาติดตามรับชมกะลองตามเล่ามืออื่นไว้พร้อมเนาะแม่เนาะ
จ้ะ
ยาวไปจนถึงรัฐบาลไทยนะคะท่านผู้ชมเนาะ
ตามเล่าวนำ
แมนจ้ะอะขอบคุณ
จ้ะ
สี่ตัวนี่ตำล่าวคักๆ
ทุกท่าน
แม่นค่ะ
นะคุณแม่เห็นเป็นเจ็ดหนึ่งสามศูนย์
อืม เจ็ดหนึ่งเก้าศูนย์คุณแม่บอกว่าเจ็ดหนึ่งสามศูนย์นะคะ
เจ็ดหนึ่งสามศูนย์ เพราะมันเป็นปริศนานะครับ ตรง
วันที่วันที่
ตัวที่สามเนาะ
ลงวันที่ให้หน่อย
ขอจริงๆอะตั้งใจมาขอเป็นรัฐบาลไทย แต่หายาวไป
ให้เอา
ตั้งแต่มืออื่นครับวันจันทร์นะครับ
เล่าก่อน
จันทร์ที่ยี่สิบเก้านะครับ
ค่ะ
ไอ้เสี่ยงโชคไอ้อันนั้นไปก่อนนะครับลาวพัฒนาพรุ่งนี้นะครับ
อ่ะเฮงๆปังๆเรื่อยๆเด้อพี่น้องนะคะสุขๆมันๆสุขุสุขคนค่ะอ่ะ คุณแม่ขอบคุณหลาย ๆ ค่ะสวัสดีค่ะ
ขอครับกุมารเงินกุมารทองไอ้ไข่นะครับ
เลขหยังบุญธรรม
งวดงวดที่ผ่านมาเป็นให้สองห้าหนึ่งนะครับ ก็ได้ถือสองหนึ่งนะครับ
ค่ะ
ตัดเด็ดสองตัว
อืม
ก็ได้เดินทางมาแก่บนก็มาขอต่องวดกับเพิ่นนะครับ แต่ว่าเพิ่นให้สี่ตัวก็เป็นปริศนาอยู่
ค่ะ
ว่าเนี่ยอาจจะออกรัฐบาลลาว หรือว่าลาวพัฒนามืออื่นนะครับเอาไปเสี่ยงโชคไปก่อนถึงรัฐบาลไทยด้วยครับเด้อเอาทุนไปต่อรัฐบาลไทยนะครับ ในงวดวันที่หนึ่งสิงหาคมนะครับ
ย้ำนะคะ เป็นเพียงแนวทางขอให้ทุกท่านใช้สติใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ